หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 28 มีนาคม พศ 2566 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตบวก 1.52 อยู่ที่ 1593.37 แนวรับจะเป็น 1586.40 แนวต้านจะเป็น 1628.24 ค่ะ มาดูเซ็ต50เซ็ต50ติดลบ 0.40 อยู่ที่ 960.01 แนวรับจะเป็น 950.16 แนวต้านจะเป็น 976.98 ค่ะ กลับมาที่ Time Frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่ 1 BWG BWG ราคา 96 สตางค์บวก 5 สตางค์ค่ะเปิดตลาดแท่งนี้ก็ย่อลงมาก่อนที่ 92 สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมดันขึ้นมาที่ 96 สตางค์เดินลงมาอีกรอบที่ 93 สตางค์ ท้ายตลาดเดินขึ้นมาปิดที่ 96 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาที ตรงนี้ก็มี volume เข้าช่วงท้ายตลาดทำให้ BWG ปิดกระโดดใน Time Frame 1 นาทีค่ะ Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาที่ตรงนี้ต่ำสุดที่ 80 สตางค์ ตรงนี้ก็ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ BWG เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 103 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 93 สตางค์ แนวต้าน 98 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 6 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ETC ETC ราคา 4 บาท 20 สตางค์ บวก 12 สตางค์ค่ะเปิดตลาดแท่งนี้ก็ย่อลงมาที่ 4 บาท 8 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมา sideway up สะสม แล้วก็ปิดที่ 4 บาท 20 สตางค์ค่ะ ราย 1 นาทีก็มี volume เข้าช่วงท้ายตลาดทำให้ ETC ปิดกระโดดค่ะ Time Frame Day ตรงนี้ก็หลังจากที่หล่นลงมาที่ตรงนี้ 3 บาท 88 สตางค์ ตรงนี้ก็ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ลุ้นเบรกแนวต้านถัดไปที่ 4 บาท 35 สตางค์ค่ะ ETC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 28 ล้านบาทค่ะ มีกำไร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผลค่ะ แนวรับ 4 บาท 12 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 28 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 35 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ยง ราคา 2 บาท 96 สตางค์ บวก 30 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 2 บาท 60 สตางค์ ดันขึ้นมารอบแรกที่ 2 บาท 86 สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์ลงมาที่ 2 บาท 80 สตางค์ ท้ายตลาดเดินขึ้นไปปิดกระโดดที่ 2 บาท 96 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็มี volume เข้าช่วงท้ายตลาดทำให้ยงปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้หลังจากที่หล่นลงมาต่ำสุดที่ 1 บาท 97 สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์ดันตัวขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ยงก็ติดสแกนหนูตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคมค่ะ แล้วก็ติดสแกนบ่ายติดสแกนในตารางมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ยงก็ overbought ไปแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเอาจริงยงก็เสี่ยงด้วยค่ะ ยงเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 166 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 86 สตางค์ แนวต้าน all time high แต่ว่าถ้าพี่ๆจะเห็นว่า 3 บาท 84 สตางค์ในตารางคืออะไร ก็คือ selling ของยงนั่นเองค่ะ ตัวต่อไป TMC ราคา 3 บาท 38 สตางค์ บวก 20 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมารอบแรกที่ 3 บาท 30 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 3 บาท 20 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นมาสูงสุดที่ 3 บาท 44 สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่ 3 บาท 38 สตางค์ค่ะ ราย 1 นาทีก็มีแท่งซื้อเข้าช่วงท้ายตลาดแล้วก็มี volume เข้าค่ะ Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาที่ 2 บาท 86 สตางค์ ก็ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ลุ้นเบรกที่ 3 บาท 60 สตางค์ค่ะ TMC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 29 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 30 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 44 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 60 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ACE ACE ราคา2บาท40สตางค์บวก2สตางค์ค่ะ ตลาดแห่งนี้ก็ sideway สะสมทั้งวันจุดต่ำสุดอยู่ที่2บาท38สตางค์ส่วนจุด สูงสุดอยู่ที่2บาท42สตางค์ท้ายตลาดปิดที่2บาท40สตางค์ค่ะ ราย1นาทีก็มี volume ทยอยเข้าซื้อ แล้วก็ ชุดสุดท้ายทำให้ ACE ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็หลังจากที่หล่นลงมาต่ำสุดที่2บาท12สตางค์ แล้วก็เหมือนจะพยายามดันขึ้นมาเบรกที่2บาท50สตางค์ค่ะ ACE เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่34ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท34สตางค์ แนวต้าน2บาท46สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท52สตางค์ค่ะ ต่อไป SVT ราคา3บาท76สตางค์บวก14สตางค์ค่ะ ตลาดแท่งนี้ก็ย่อลงมาก่อนที่3บาท64สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมดันขึ้นมาสูงสุดที่3บาท78สตางค์ท้ายตลาดลงมาปิดที่3บาท76สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีตรงนี้ก็มี volume เข้าช่วงท้ายตลาดแล้วก็มีแท่งทยอยซื้อเข้าค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็ มันจะ sideway สะสมเพื่อที่พยายามจะดันขึ้นมาเบรกจุดสูงสุดใน Time Frame Day ที่4บาท10สตางค์ค่ะ SVT เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่30ล้านบาทค่ะ แนวรับ3บาท68สตางค์ แนวต้าน3บาท80สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท86สตางค์ค่ะ แล้วก็ SVT มีค่ะว่า พร้อมเปิดตัว 3 โครงการใหม่มูลค่า 1.62 พันล้านบาทในครึ่งปีหลัง ตั้งแต่ไตรมาสที่ 3 ปี 66 เป็นต้นไป ข่าวจากทันหุ้น ข่าวหุ้น พรีเมียมสต็อก แล้วก็มิติหุ้นค่ะ SVT เป็นหุ้นที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่ามีข่าวหลายเจ้ามากๆ ตัวต่อไป NYT ราคา3บาท78สตางค์บวก14สตางค์ค่ะ ตลาดแท่งนี้ก็ย่อลงมาที่3บาท66สตางค์ sideway up ดันขึ้นมาสูงสุดที่3บาท80สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่3บาท78สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก 2 แท่งสุดท้ายทำให้ NYT ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็มันจะพยายามดันขึ้นมาเบรกที่3บาท80 สตางค์ค่ะ แล้วก็ NYT อยู่ในโซน Overbought ค่ะ NYT เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 19 ล้านบาทค่ะ แนวรับ3บาท72 สตางค์ แนวต้าน3บาท82 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท88 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป คอตโต้ คอตโต้ราคา2บาท22 สตางค์ บวก 6 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ sideway สะสมทั้งวัน แล้วก็ดันตัวขึ้นมาสูงสุดที่2บาท28 สตางค์ ลงมา sideway สะสมแล้วก็ปิดที่2บาท22 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็มี volume ซื้อเข้ามากกว่า แล้วก็ทำให้คอตโต้ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็หลังจากที่ sideway อยู่ที่1บาท90 สตางค์ แล้วก็ตรงนี้มันจะพยายามดันขึ้นมาเบรกที่2บาท28 สตางค์ค่ะ แล้วก็มี volume เข้าด้วย แต่ว่าคอตโต้ก็อยู่ในโซน overbought ค่ะ คอตโต้เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 37 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท16 สตางค์ แนวต้าน2บาท28 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท34 สตางค์ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือคอตโต้ติดเครื่องหมาย XD วันที่ 31 มีนาคมค่ะ ลงสิ้นเดือนพอดี ตัวต่อไป ECF ราคา1บาท42 สตางค์ บวก 2 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ก็ sideway สะสมทั้งวันค่ะ จุดสูงสุดอยู่ที่1บาท43 สตางค์ ส่วนจุดต่ำสุดอยู่ที่1บาท40 สตางค์ท้ายตลาดดึงขึ้นมาปิดที่1บาท42 สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็มีแท่งซื้อเข้าช่วงท้ายตลาดทำให้ ECF ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็จะเห็นว่าหล่นลงมาต่ำสุดที่1บาท26 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมา sideway สะสมอยู่ที่1บาท40 สตางค์ ถ้าไปดู Time Frame Week ตรงนี้ก็จะเห็นว่าแท่งนี้ ECF ยังลงไม่สุดค่ะหนูคิดว่า ECF น่าจะเด้งเสี่ยงหล่นใน ก็เสียงเด้งในขาลงค่ะ แล้วก็ ECF เล่นสั้นได้ยังแต่ว่ายังไม่ใช่หุ้นทรงกลับตัวชัดเจนค่ะ แล้วก็ถ้าหลุดแนวรับที่1บาท40สตางค์ก็ไม่น่าเล่นค่ะ ECF เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 12 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท40สตางค์ แนวต้าน1บาท44สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท48สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป UBA ราคา1บาท77สตางค์บวก8สตางค์ค่ะ ไปตลาดแท่งนี้ก็ดันขึ้นมาที่1บาท72สตางค์ แล้วก็ sideway สะสม ดันขึ้นมาสูงสุดที่1บาท78สตางค์ท้ายตลาดลงมาปิดที่1บาท77สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็มี volume เข้าช่วงท้ายตลาดทำให้ UBA ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่1บาท45สตางค์ก็พยายาม sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตรงนี้มี volume เข้าด้วย UBA เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 5 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท72สตางค์ แนวต้าน1บาท82สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท92สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ TPIPL TPIPL ราคา1บาท60สตางค์บวก1สตางค์ค่ะ ไปตลาดแท่งนี้ก็ sideway สะสมทั้งวัน จุดสูงสุดอยู่ที่1บาท จุดสูงสุดอยู่ที่1บาท60สตางค์ ส่วนจุดต่ำสุดอยู่ที่1บาท58สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็มี volume ซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แล้วก็แท่งสุดท้ายทำให้ TPIPL ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ตรงนี้ก็ sideway สะสมยืนระยะที่1บาท60สตางค์ค่ะ TPIPL เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 5 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท57สตางค์ แนวต้าน1บาท62สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท67สตางค์ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีหุ้น warrant นะคะ มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ Jazz จำนวน 62 ล้านบาท HMPRO จำนวน 15 ล้านบาท NV จำนวน 9 บาท แล้วก็อมรินทร์ AMARIN จำนวน 3 ล้านบาทค่ะ วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย